จะหมดวาระที่ต้องซ่อนเก็บมันไว้ทั้ง
โออิชิชาคุซ่า ชาเขียวซ่า มีดี
ว่าไงมึง
ทำอะไรอยู่
กูก็แค่ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ ไม่มีอะไรหรอก
เสียงมึงดูไม่ค่อยสบายนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าโซ่ เรื่องแม่เหรอ
เฮ้ยเปล่า ก็ ไม่มีอะไรนะมึง กูโอเค แต่เดี๋ยวไว้คุยกันนะ
เป็นไงทำงานมาเหนื่อยเปล่า
อืม แล้ว ไหนว่าวันนี้มีซ้อมแล้วก็อยู่กินต่อถึงดึกไง แล้วทำไมถึงมารับได้อะ
คือกูลาออกจากชมรมแล้วอะ
ทำไมอะ มันเกิดอะไรขึ้นอะพี่
เปล่า กูแค่รู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วอะ
แต่ฟุตบอลคือสิ่งที่พี่รักไม่ใช่หรอ
ไอ้เรื่องนั้นมันก็ใช่ แต่กูเตะกับคนอื่นก็ได้ปะ ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นชมรมนี้เลย เป็นไรเนี่ย เป็นอะไร
ทั้งหมดมันเป็นเพราะผมใช่ไหมอะ
ไม่ใช่ แต่ทั้งหมดที่กูทำเนี่ย เป็นเพราะกูเลือกมึงนะ
ผมขอโทษนะพี่
อันนี้มา โอ้ ไม่เป็นไร มันไม่เป็นไรเลยเว้ย ไม่เป็นไรเลย
ผมขอโทษ
เดี๋ยวเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ เคเบิล นี่ ตก มึงรู้ใช่ไหม ว่ายังไงกูก็เลือกมึงอยู่แล้วอะ กูรักมึงนะ รักมึงมากด้วย
ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรเลย กูว่าจริงๆกูควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วแหละ
ไงครับคุณน้องโจ๊ก
สวัสดีครับพี่
เติมหน่อยเปล่า
พอแล้วครับ
เป็นไรเนี่ยทำไมหน้าไม่รับแขกเลย
คิดถึงแฟนครับพี่
แฟน นี่มึงมีแฟนเหรอ
ผมลืมบอกพี่ใช่ปะ ว่าผมมีแฟนแล้วอะ
ใครวะ
แต่ผมว่าพี่น่าจะคุ้นๆนะ ก็ไอโซ่ไง
ไอโซ่ น้องรหัสไอเวฟอะนะ
พี่ดูตกใจนะ ผมไม่ได้เป็นแฟนกับพี่เวฟซะหน่อยพี่
ช็อกเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ไม่ต้องช็อกหรอก พี่ยินดีกับผมก็พอแล้ว
เออ กูยินดีด้วยมึง แล้วมึงเป็นไรเนี่ยทำไมหน้าหงอยแบบเนี้ย
โซ่เขากลับบ้านพี่ เขามีปัญหาอะไรสักอย่าง แล้วผมก็ไม่อยู่กับเขา
เอ้า มึงก็แค่ไปหาเขาแล้วก็พาเขากลับมา มันจะไปยากอะไรวะโจ๊ก
แต่ผมว่า เขาไม่อยากให้ผมไปอยู่ด้วย
เชื่อกู ถ้าเขามีปัญหาจริงๆเนี่ย การที่เขาได้อยู่กับคนรักเนี่ย มันดีที่สุดแล้วเว้ย และอีกอย่างนะ มึงอยากทำอะไรมึงทำเลย ดีกว่ามานั่งเสียใจที่ไม่ได้ทำ
พี่ก็พูดถูกเนาะ
เออแล้วมึงจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปร้องเพลงไงพี่ จะได้กลับบ้านไวๆ
ไม่รู้เลยทำไงให้เธอ รู้สึกดี ถ้ามีอะไรไม่เป็นอย่างที่คิด ถ้ามีอะไรไม่เป็นอย่างที่หวัง เธอ ลองฟัง ฉันนะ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 
ทำอะไรเหรอลูก
ไม่ได้ทำอะไรครับพ่อ ก็ นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ แล้วทำไมพ่อไม่ไปนอนนะ เห็นแม่บอกว่า พ่อปวดหลังไม่ใช่หรอ
อย่าไปฟังอะไรแม่เขามากอะ มันเป็นธรรมดาตามอายุนะร่างกายก็เสื่อมไปเรื่อยๆแหละ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก มีอะไรอยากเล่าให้พ่อฟังไหม
ไม่ครับ
งั้น มีอะไรอยากถามพ่อหรือเปล่า
คือว่า ผมอยากรู้ว่า พ่อแม่รักกันได้ไงเหรอครับ ทั้งๆที่ แม่เป็นครูที่เนียบขนาดนั้นนะ ส่วนพ่อก็เป็น
เป็นชาวสวนน่ะเหรอ จริงๆมันก็ยากแล้ว กว่าพ่อกับแม่จะผ่านมาตรงจุดนี้ได้เนี่ย เกือบจะเลิกกันตั้งหลายครั้งแล้วลูก แต่โซ่เอ้ย วันหนึ่งเองจะรู้ว่า ไอ้ความรักเนี่ย มันจะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะลูก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ครับ
ยิ้มแล้วนะ พอได้ยัง พอยิ้มได้หรือยัง
ดีจังเลยอ่ะพวกเราเนี่ยเรียนจบแล้วก็ยังมาหาครูเออแล้วเจ้าเดชอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้โหรายเนี่ยลาวอร์ดอยู่ครับครูพอเป็น intern แล้วเนี่ยลาไม่ได้เลย
เจ้านี่มันเก่งเนาะปกตินี่กระเปิบกระป๊าบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเก่งขนาดเนี้ย
ใช่เดี๋ยวนี้ขยันนะแล้วก็ตั้งใจเรียนมากเลยครับ
อืมอืมอืม
เปลี่ยนไปเยอะ
มากันเต็มบ้านเลย
ใช่ไหม <laughs> อ้าวโซ่พ่อหิวไหมมีกับข้าวอยู่ที่โต๊ะน่ะ เออนี่ สามีและลูกครูจ้ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ลูกชายครูทรายนี่อายุราวเดียวกับพวกผมเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วลูกครูอ่ะก็เรียนรัฐศาสตร์ด้วยนะ
โอ้ยเก่งอะ ยินดีที่รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
แม่จ๋าเดี๋ยวพ่อขึ้นไปก่อนนะ ปวดหลังอะ
เออเอ้ยพ่อ ปวดหลังอ่ะกินยาแก้ปวดด้วยนะไม่ใช่วางไว้เฉยๆ ไม่กินแล้วมันจะหายไหมอย่าลืมกินนะ
จ้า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  โอ้ย
เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ยบ้านครูบางทีก็ปวดหัว
ผมยังนึกถึงตอนที่สมัยเรียนนะครับครูที่ผมเรียนอะครูอะครูดุพวกผมประจำเลย
อืม ก็เราอ่ะเรียนที่ไหนล่ะพอบอกให้ท่องอาขยานหลับ
ครูก็เรียนเช้าอ่ะ เรียนเช้าผมก็ง่วงอ่ะครูเป็นปกติ นี่เดี๋ยวนี้ตั้งใจแล้วตั้งใจ
ฮัลโหล
ฮัลโหลโซ่มึงทำอะไรอยู่อะอยู่บ้านปะ
กูกำลังจะกินข้าวเลยเนี่ยแล้วมึงทำอะไรเนี่ย
อยู่หน้าบ้านมึงไง
ฮะ
โซ่ เกิดอะไรขึ้นนะลูก
ไม่มีอะไรครับแม่
<laughs> ไม่มีอะไร ลูกครูชอบตกใจเสียงดัง
มึงมาทำอะไรเนี่ย
ก็กูได้ยินเสียงมึงเมื่อคืนดูไม่ค่อยดี ก็เลยเป็นห่วงมึงอะ เลยขอที่อยู่จากไอแพดมาแล้วก็ตามมาหามึงที่นี่ มึงออกมาก่อนเถอะ
เออ
สวยนะครูว่าดีโอ้ลูกศิษย์ครูนี่เก่งทุกคนเลยนะ
ต้องคนนี้เดี๋ยวนี้ทำงานแบบเอเจนซี่โฆษณาแล้วนะดังใหญ่แล้ว
เหรอ
ในวัน
เออแล้วทำเอเจนซี่ไหนอะลูก
อุ้ย
คิดถึงจังเลยครับ
ไอ้โจ๊ก พ่อแม่กูเห็นหมดเนี่ย
ลืมไปเลยฮะ
มาทำอะไรเนี่ย
ก็มารับมึงกลับกรุงเทพไง
กูไม่ได้กลับกรุงเทพวันนี้ กูกลับพรุ่งนี้นุ่น
เอ้า จริงปะเนี่ย
เออดิ
งั้น ให้กูนอนค้างด้วยคืนหนึ่งดิ ได้ปะ นี่กูมีแบบเสื้อผ้ามาแล้วด้วยนะ
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาที่นี่ได้อะลูก
พอดีผมเป็นห่วงแฟน
จะหมดวาระที่ต้องซ่อนเก็บมันไว้ ทั้ง